สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับกิจกรรมการเรียนรู้จากสาระภาษาจีนค่ะ เหมือนเดิมค่ะเหล่าชื่ออ้อมค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสัตว์นั่นเอง สัตว์ในภาษาจีนเรียกว่าต้งวู่นะคะต้งวู่ เรามาฟังคำศัพท์คำแรกค่ะ
狗，狗，狗。
คำต่อไปค่ะ
大象，大象，大象。
ส่วนตัวนี้ค่ะเด็กๆคุ้นเคยกันดี เมา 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 แมวนั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะคุ้นเคยกันดี ฉงเมา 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 ตัวสุดท้ายค่ะ จี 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 ต่อไปจะให้นักเรียน ลองนึกนะคะว่าคำศัพท์ตัวนี้คือสัตว์ชนิดใดค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ตอนที่เราอยู่ป สี่ เราเคยเรียนเรื่องนี้กันไปแล้ว เอ๊ะ ช้างในภาษาจีนเรียกยังไงนะ และตัวนี้ค่ะ ใกล้เคียงกับคำไทยมากที่สุดเลย คำนี้ง่ายมากค่ะ คำนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราเคยเรียนกันแล้ว ต้องจำได้แน่นอน และตัวสุดท้ายค่ะ จำได้นะคะ ลองฝึกทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่คือชิ้นงานค่ะ ครูขอให้นักเรียนทำส่งภายในสัปดาห์นี้นะ และนี่คือคำอธิบายของชิ้นงานนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอ่านคำอธิบายของชิ้นงานเลยทำมาผิด เลยต้องใช้เวลาในการทำชิ้นงานใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าน้องตั้งใจอ่านจะง่ายมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ